เห็นเขาบอกว่ามีพระเอกบอใบไม้อยู่คนหนึ่งค่ะชอบกินแต่นักข่าว
ก็มีน้องนักข่าวสาวสวยอึ๋มเนี่ยนะคะมาแล้วก็เจอกันเจอก็แค่สัมภาษณ์ไม่กี่ครั้งเนี่ยแล้วเจอกันก็นี่นัด featuring กันพอนัด featuring กันปุ๊บเนี่ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่น้องเขาคาดหวังไว้เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่มันสนุกแล้วก็คงจะแบบว่ามันขยเยอะมากกว่านี้แต่ผิดหวังตับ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 ก็ broken heart woman แล้วค่ะอาจารย์
Broken Heart Woman
broken heart woman ก็ไอ้นี่ไง
Broken Heart Woman
broken แปลว่าอะไรล่ะ พระเอกสอเสือคนนี้เป็นขวัญใจหนูหล่อมากปัจจุบันยังมีผลงานถ้ายังไม่อวสานนะคะเขาชอบกระเทยจะผมสั้นหัวโปกกะโหลกควายผมสั้นไร้นมอารมณ์เกินหญิง
เนี่ยหยุดนะคะ
ได้หมด
กินมาแล้วละสิเธอ
ไม่ได้กินค่ะหนูมีความภูมิใจว่าอนาคตหนูอาจจะได้กินอาจารย์ น้องคนนี้ชอบขึ้นแขกคู่ชอบออฟกระเทยมาเป็นคู่คู่และก็ sex หมู่กัน อย่าไปเอ่ยชื่อเขาค่ะ
สิ อย่าไปเอ่ยค่ะชื่ออะไรคะฮะ
อาจารย์มีปากกาไหมหนูเขียนดีกว่ามาอาจารย์สอนมาก็ได้มาอาจารย์
จริงเหรอผู้ชายคนนี้เหรอ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง สตาร์แม็กซ์ แซบทั้งช่อง กดง่ายจำง่ายหมายเลข 12